ค่ะคำนามมิตซูป้ายแดงสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ นางอยู่ที่โชว์รูมนะคะ ที่มิตซูอุบลออโตโมบิลค่ะ วันนี้นางจะพามาเยี่ยมชมนะคะ ในส่วนของรุ่นรถ แอททราจ Active CVT เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ สีใหม่ด้วยนะคะ ที่โชว์อยู่ด้านหลังของนางนะคะ เป็นสีเทาดำนั่นเองนะคะ จะสวยขนาดไหนนะคะ ตามไปชมกันเลยค่ะ มาค่ะ ค่ะก็มาชมด้านหน้ากันต่อเลยนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ เป็นลายเส้นโครเมียมให้นะคะ แล้วก็ออกแบบมาให้ระบายความร้อนได้ดีด้วยนะคะ ในส่วนของการดีไซน์นะคะ แล้วก็ ไฟหน้าจะเป็นแบบฮาโลเจนให้ค่ะ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ล้อจะเป็นล้อเหล็กนะคะ สิบสี่ นิ้ว พร้อม ฝาครอบให้ค่ะ กระจกมองข้างปรับแล้วก็พับไฟฟ้าให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ จะเป็นไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ให้ค่ะ มีแผ่นสะท้อนแสงให้ด้วยนะคะ มาดูภายในรถกันต่อเลยค่ะ ภายในรถนะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็นสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ เราก็สามารถรับสายวาง สายโทรศัพท์ผ่านที่พวงมาลัยได้เลยเช่นกันค่ะ แล้วก็มาอยู่ด้านขวามือนะคะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมในส่วนของกระจกมองข้างด้านข้างนะคะ ปรับแล้วก็เป็นพับไฟฟ้าให้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นระบบป้องกันการลื่นไถลหรือเป็นระบบเสถียรภาพการทรงตัวนั่นเองค่ะ ส่วนหน้าจอนะคะ แสดงการขับขี่ชัดเจนนะคะ มาดูในส่วนของความเพลิดเพลินนะคะ จะเป็น หน้าจอระบบทัชสกรีนนะคะ เจ็ด นิ้ว สามารถเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟนได้ด้วยนะคะ Android แล้วก็ iOS ได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อผ่าน MirrorLink ได้ด้วยค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ จะเป็นตัวหัวเกียร์หุ้มหนังให้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที ให้ค่ะ ประหยัดน้ำมันนะคะ ในส่วนของรุ่นนี้ แล้วก็ในส่วนของวัสดุหุ้มเบาะนะคะ จะเป็นเบาะผ้าให้ค่ะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ผู้โดยสารตอนหลังค่ะ ของผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ภายในกว้างมากเลยนะคะ ตัวนี้ก็บอกไว้ก่อนเลยกว้างมากจริงๆเลยค่ะ นั่งสบายมากเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังค่ะ
ค่ะมาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร เจ็ดสิบแปด แรงม้า แรงบิดดีในรอบต่ำนะคะ แล้วก็มีอัตราเร่งที่ดีเยี่ยมนะคะ ช่วยให้ประหยัดน้ำมันลดมลพิษรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดนะคะ อยู่ที่ สี่จุดแปด เมตรนะคะ ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ รองรับน้ำมันนะคะ เบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า แก๊สโซฮอล์ อี สิบ อี ยี่สิบ ค่ะ
ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากที่นางพาเยี่ยมชมนะคะ ในส่วนของรอบๆตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านนอก แล้วก็ด้านในตัวรถของรุ่น แอททราจ Active CVT เกียร์ออโต้ ปี สองพันยี่สิบสี่ ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นรุ่นนี้นะคะ เป็นโปรโมชั่นพิเศษพิเศษให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นางก็ให้โปรโมชั่นฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ฟรีดาวน์ไม่พอค่ะ นางก็ยังแถมขับฟรีให้ด้วยนะคะ เก้าสิบ วันค่ะ แถมขับฟรี เก้าสิบ วันไม่พอนะคะ นางก็ยังแถมบัตรเติมน้ำมันให้ด้วยนะคะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ก็เอกสารก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะ ออกรถง่ายๆค่ะที่มิตซูอุบลออโตโมบิลนะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถ inbox ทักทายนางได้นะคะเบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง ห้า ค่ะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถมิตซูป้ายแดง อย่าลืมคิดถึงเซลล์นางด้วยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ ต้องขออนุญาตจบภารกิจพาเยี่ยมชมรถถึงที่โชว์รูมไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย